สบายดีพี่น้อง สแตพามาเลาะเบิ่งโรงทานแถวบ้านสแตเด้อ อันนี้คือโรงทานเด้อ อันนี้ร้านแรกก็คือข้าวปุ้น ข้าวปุ้นหม้อบักใหญ่เหลือซ้ำนี้พี่น้อง
ไม่เหลือหมดแล้ว
เบิดละ
เออ
อืมข้าวปุ้นหม้อบักใหญ่แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
หมดแล้ว แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บเลย นี่ก็คนแจกอะไรนี่ คนทำบุญทำทาน แจกทานพี่น้องเอ้ย นี่นี่
โอ้ย เอาไล่เข้าไป
<laughs> น้ำกินก็มีหลายอย่างพี่น้องอันนี้ก้อยหอยกับก้อยซีดเกี้ยงตับพี่น้องก้อยหอยก้อยซีดตำบักหุ่งตำบักหุ่งก็มี
ซื้อเล่นะเงินที่ไปใส่เดือนสามใช่ไหมเนี่ย
นี่ก็แกงขี้เหล็กก็มีพี่น้องเอ้ยนี่ก็แกงหน่อไม้ เอาแล้วเอาแล้วแกงหน่อไม้เบิดเลยพี่น้องเอ้ยเกลี้ยงขายดี <laughs> นี่ กินกันอยู่แบบนี้แหละพี่น้องบ่ได้นี่แกงหน่อไม้ก็แซ่บๆ
เที่ยวใช่เอาเที่ยวเนาะกินยังเที่ยวค่ะ
อืมเที่ยวกินแกงหน่อไม้ คนเฒ่าคนแก่เพิ่นก็กินแล้วพี่น้องเอ้ยกินทานกินแล้วแล้วก็เมื่อเนาะ อืมนี่ก็ แขกบ้านอื่นบ้านไกลก็เจ้ามาเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าก็มากิน มาทำบุญนำกันแล้วก็เจ้าก็
มาได้เงินน่ะ ห้าพัน
อืมก้อยหอยก็มื้อนี้ก็พวกมาเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย อิ่มละแตงโมผลไม้เฮาก็ได้เนาะก็มีข้าวจี้ ค่ะ ขอบคุณมากินนำกันอยู่นี่แหละพี่น้อง
ถ่ายวิดีโอ
อืมมีตู้ใหญ่ เดี๋ยวเฮามีได้มา นี่นี่เราไปเบิ่งอีกด้านหนึ่งของโรงทานเนาะ นี่คือบุญบ้านสะเตเด้อพี่น้องเด้อบุญใหญ่บุญใหญ่ นี่ก็ นี่ก็น้ำพี่น้องเอ้ย มีแจกน้ำอันนี้ นี่เพิ่นเอาน้ำลงเพื่อถวายน้ำอันนี้ น้ำเบิดแล้วข้าวจี้ก็เบิดแล้ว ข้าวจี้กล่องบาทใหญ่เบิดพี่น้องเอ้ย ไปเฮาไปเบิ่งข้างในกันต่อ เครื่องประดับ ส่วนด้านนี้ก็มีเครื่องประดับขายเนาะ กินมีทั้ง ขายมาเบิ่งกันด้านนี้ โอ้ยผลไม้รากไม้เต็มโต๊ะแต่แต่บ่ได้ถ่าย
เมื่อซักเครื่องได้ซักจากเมื่อนะแม่ปะ
นี่ก็ช่วยทำบุญนั่นแหละ อีกด้านหนึ่งก็ได้นั่งเนาะ เต็มเลยนั่งกินเป็นระเบียบเรียบร้อย คือว่า ไปเอาทานมาแล้วก็มานั่งกินกันเป็นระเบียบเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย น้ำก็เบิดกัน มีทั้งน้ำทั้งผลไม้พี่น้องเอ้ยนี่
หามไปเมื่อไปหามไป หาม
เบิดคักเบิดแน่เนาะ
เบิดคักเบิดแน่
ขายดิบขายดีขนาดเลย ทั้งขายได้คือแบบนี้ก็ดีเนาะ <laughs> ขายแบบเทน้ำเทท่า
เป็นดอกอ่ะ อันอุ้ยอ่อนอุ้ยอยู่นะฮะเออวันนี้ก็ปาดห้าหกต้น พันวันนี้ ใส่ถังขยะฝุ่นขยะฝุ่นทางขยะขยะเลย โตเนี่ยมาแต่